สวัสดีค่ะ ดิฉันวรารัตน์ชิวนาคเป็นนักกำหนดอาหารประจำโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อย ช่วงนี้นะคะก็เริ่มเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจแล้ว ทางโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อย อยากจะขอยกตัวอย่างเมนูอาหารเจง่ายๆมาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ นั่นก็คือเมนูลาบเจค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้นะคะ เรามาเริ่มดูที่ส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของลาบเจ โปรตีนเกษตรแช่น้ำจนนิ่ม 1 ถ้วยตวง เห็ดหูหนูดำซอย 100 กรัม น้ำมะนาวคั้น 2-3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวเจ 1-2 ช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว 1-2 ช้อนโต๊ะ พริกป่น ผักชีฝรั่งซอย ใบสะระแหน่ หลังจากที่ทราบวัตถุดิบกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ใส่น้ำลงในหม้อนำขึ้นตั้งไฟต้มจนเดือด จากนั้นนะคะ ใส่โปรตีนเกษตรที่เราแช่น้ำไว้จนนิ่มลงไป ต้มให้สุกประมาณ 1 นาทีนะคะ หลังจากนั้นใส่เห็ดหูหนูดำที่เราเตรียมไว้ 100 กรัมลงไป ต้มให้สุกนะคะ ประมาณ 1 นาที หลังจากนั้นนะคะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำเตรียมไว้นะคะ ต่อไปเราจะมาปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย 2 ช้อนชานะคะ ซีอิ๊วขาวเจ 2 ช้อนชาค่ะ น้ำมะนาวคั้น 3 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยพริกป่นนะคะ ตามใจชอบค่ะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็สามารถใส่เยอะได้นะคะ ถ้าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยค่ะ จากนั้นตามด้วยข้าวคั่วนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเคล้าผสมเข้ากันแล้ว ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใบสะระแหน่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าชอบทานผักก็สามารถใส่เยอะได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ผักชีฝรั่งซอยลงไปได้เลยค่ะ ปริมาณตามใจชอบนะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้า ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หอมน่าทานไหมคะ หลังจากนั้นก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่นะคะจานที่เราตกแต่งเตรียมไว้พร้อมเสิร์ฟนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ลาบที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ตักลงไปเลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ จานนี้นะคะจะสำหรับทานประมาณ 4-5 คนเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามน่าทานไหมคะ เมนูลาบเจ เป็นไงกันบ้างคะกับเมนูลาบเจ อย่าลืมลองทำทานกันด้วยนะคะ หากใครที่ชื่นชอบเห็ดหรือผักชนิดอื่นๆ ก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ คราวนี้การเลือกอาหารเจก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Vichaivej กันด้วยนะคะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับด้านสุขภาพร่างกาย สามารถสอบถามมาได้ที่เพจ Vichaivej กันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ